ความมืดในถ้ำ อาจจะปลอดภัยนะครับ แต่ว่า ปากถ้ำด้านนอกเนี่ย มีหมาจิ้งจอก 4 ตัวเลยครับ จ้องอยู่
โหสี่ตัวเลยเหรอคะ มาทำอะไรกันหน้าถ้ำ
มาเฝ้ารอครับ สายตาแบบ ดุร้ายมาก นี่คือสถานการณ์ของฟางยุน งูตัวเอกที่เรากำลังจะตามติดชีวิตเขา
อ๋อ ค่ะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องการเอาตัวรอด การล่า การเติบโตของเขาจากบันทึกการเดินทางในป่านี้กันนะคะ
ใช่ครับ เหมือนเราตามติดชีวิตฟางยุนไปด้วยกันเลย สัมผัสความตึงเครียดตรงนั้น หมาจิ้งจอกพวกนี้ เหมือนมารอล้างแค้นให้พวกมันที่เคยโดนฟางยุนจัดการไป
ค่ะ แล้วพวกมันก็พยายามจะขุดดินตรงปากถ้ำด้วยนะคะกะจะบุกเข้าไป
แต่เหมือนดินมันแข็งไปหน่อย ขุดไม่เข้า สุดท้ายก็เลย เปลี่ยนแผนเป็นล้อมรอแทน
รอให้ข้างในออกมาเองว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แต่ฟางยุนนี่เขาก็อึดกว่านะ ในฐานะงูเนี่ยเขารอได้นานกว่าพวกหมาจิ้งจอกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ งูทนหิวได้นานกว่าเยอะเลย
ก็ รอไป1วันเต็มๆกับอีก1คืนเลยครับ ในความเงียบแบบนั้น
โห นานมาก สุดท้ายใครยอมแพ้คะ
หมาจิ้งจอกครับ ทนไม่ไหวก็ล่าถอยกันไปเอง
พอทางสะดวกฟางยุนก็ออกไม่ได้สักที
ใช่ครับ แล้วพอออกมาเขาก็ไปเจอซากหมาจิ้งจอกตัวที่เขาเคยจัดการไว้ก่อนหน้า
อ๋อค่ะ แล้วก็
ก็จัดการกินซะเลยครับ ได้สิ่งที่เรียกว่าพลังงานชีวภาพมา
เป็นเหมือนค่าพลังงานให้เติบโตใช่ไหมคะ ได้มาเท่าไหร่คะรอบนี้
350 หน่วยครับทำให้ตอนนี้เขามีสะสมเกือบ 2,900 หน่วยแล้ว
โอ้ใกล้แล้วใกล้ถึงเป้าหมายที่จะวิวัฒนาการแล้วนะคะ
ใช่ครับ ไกลมากๆแล้ว แต่ก่อนกลับถ้ำเขาก็สำรวจรอบๆแป๊บหนึ่งไปเจอรอยล้อรถ
ฮะ รอยล้อรถ แสดงว่ามีคนเข้ามาแถวนี้เหรอคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เป็นสัญญาณเตือนเลยว่าอาจจะต้องระวังมนุษย์มากขึ้น เขาก็เลยรีบกลับเข้าถ้ำไปก่อน
แต่เหมือนความสงบจะอยู่ไม่นานนะคะพอกลับไปแถวสระน้ำหน้าถ้ำ
เจอผู้บุกรุกครับ เป็นเซเบิลสัตว์ที่คล้ายๆเพียงพรกำลังจับปลาในสระน้ำของเขาเลย
อ้าว มาแย่งปลาในเขตของฟางยุนซะงั้น
ใช่ครับ สัญชาตญาณนักล่าทำงานทันที ระบบก็แจ้งข้อมูลมาเลยว่าเซเบิลตัวนี้เนี่ยให้พลังงานชีวภาพ 180 หน่วย
อืม ก็ไม่น้อยนะคะ แล้วฟางยุนทำยังไงต่อคะ
ไม่รอช้าครับ พุ่งเข้าใส่เลย กัดในน้ำนั่นแหละ กัดขาหลังแล้วก็ฉีดพิษใส่
โห จัดการในน้ำเลยเหรอคะเนี่ย
ครับ เซเบิลก็ดิ้นดิ้นดิ้นแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ โดนพิษเข้าไป
แล้วฟางยุนก็ลากขึ้นฝั่งแล้วก็กิน
ใช่ครับ พอกินตัวนี้เข้าไปเท่านั้นแหละ พลังงานชีวภาพถึงเกณฑ์พอดี
ถึงเวลาแล้วเสียนะคะ
ใช่ครับ กระบวนการวิวัฒนาการเริ่มเลย ร่างกายเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีลอกคราบออกมา
ว้าว แล้วหลังลอกคราบเป็นยังไงบ้างคะ
กลายเป็นงูเลเวล 8 ครับ ตัวยาวขึ้นเป็น 3 เมตรเลย เส้นผ่านศูนย์กลางก็ 9 เซนติเมตร
โห ใหญ่ขึ้นเยอะเลย แล้วค่าพลังงานเป็นไงคะ
พลังงานตั้งต้นใหม่ที่ 125 จากเต็ม 6,000 ครับ แล้วก็ได้แต้มทักษะมา 8 แต้ม
แต้มทักษะเอาไว้อัปเกรดความสามารถพิเศษใช่ไหมคะ เขาเอาไปทำอะไรคะ8แต้มนี้
ครับผม เขาเอาไปลงที่ความต้านทานของผิวหนังทั้งหมดเลย จากเดิมค่าป้องกัน 9.0 ตอนนี้เป็น 14.0 แล้ว
โอ้โห หนังเหนียวขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย เกราะดีขึ้นมาก และเห็นว่ามีค่าชื่อเสียงด้วย
ใช่ครับ ค่าชื่อเสียงก็พุ่งขึ้นไปเยอะเลย เป็น 40,000 กว่าแล้ว
เก่งขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะฟานยุนเนี่ย
ครับผม 3 วันหลังจากนั้นร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้ว เขาก็ออกล่าในพื้นที่ใหม่ดูบ้าง ไปทางป่าฝั่งซ้ายของถ้ำ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้พลังงานมาบ้างแล้วจากพวกกระต่ายหนูนา หมูป่า
ใช่ครับ ตอนนี้รวมๆมีอยู่ประมาณ 2,400 หน่วยแล้ว ก็เจอเป้าหมายใหม่
คืออะไรคะ
ฝูงนกหัวขวานครับ สีเทาตัวใหญ่ ๆ เลย 5 ตัว เกาะอยู่บนต้นไม้ ตัวหนึ่งให้พลังงาน 80 หน่วย
นกหัวขวาน ล่าบนต้นไม้เหรอคะ
ใช่ครับ ถึงจะบินได้ แต่ในป่าทึบๆ แบบนี้ มันก็บินไม่คล่องเท่าไหร่ ฟางหยุนก็อาศัยความเร็วความยาวเลื้อยไล่ตามกิ่งไม้ไป
และจับได้ไหมคะ
จับได้2ตัวครับ อีก3ตัวหนีไปได้ทัน
ก็ยังดีค่ะ ได้มาอีก 160 หน่วยพลังงาน สวนผลไม้ แล้วเจออะไรที่นั่นคะ
เจอฝูงลิงครับ เป็นค่างดำประมาณ 20 ตัวกำลังกินผลไม้กันสบายใจเลย
โห ฝูงลิงเลยเหรอคะ แล้วฟางยุน
ตอนแรกเขาก็มองๆนะแบบลิงมันคล่องแคล่วจังเลยแบบนี้ แต่แล้วสัญชาตญาณนักล่าก็มา
เล็งตัวไหนคะ
เล็งลูกลิงตัวเล็กครับ ดูอ่อนแอสุด ระบบบอกว่าได้พลังงาน 120 หน่วย
ค่ะ แล้วก็ย่องเข้าไป
พยายามย่องเงียบๆครับ แต่พลาด มีลิงตัวผู้ตัวหนึ่งเห็นเข้า มันร้องเสียงดังลั่นเตือนภัยเลย
เอ้า แย่แล้ว ลูกลิงก็หนีไปสิคะ
หนีกระเจิงเลยครับ แล้วไอ้ลิงตัวผู้ตัวนั้นนะ ไม่ใช่แค่ร้องเตือน
ทำอะไรอีกคะ
มันเริ่มเอาผลพลับดิบๆอะครับขว้างใส่ฟางยุน
ฮะ เอาจริงดิ ขว้างผลไม้ใส่เลย
จริงครับ ฟางยุนก็แบบ เจอแบบนี้เหรอ เปลี่ยนเป้าเลยครับ หันไปสนใจไอ้ตัวที่ขว้างนี่แหละ ได้พลังงาน 200 หน่วย
เอาคืนว่างั้นเถอะ แต่ลิงมีตั้งเยอะนะคะ
ใช่ครับ เรื่องมันบานปลายเลยทีนี้ พอตัวหนึ่งเริ่มขว้าง ตัวอื่นๆในฝูงก็เอาด้วย ระดมขว้างผลไม้ใส่เหมือนห่าฝนเลย
โห โดนรุมยำเลยสิคะเนี่ย แล้วฟางยูนทำอะไรต่อ
ก็ต้องถอยก่อนครับ แต่จังหวะที่กำลังถอยเนี่ย สายตาเหลือบไปเห็น รังผึ้ง รังใหญ่มากๆ อยู่บนต้นไม้ใกล้ๆ
รังผึ้ง แล้วเขาคิดจะทำอะไรคะ
ความคิดบรรเจิดเลยครับ ใช้หางที่แข็งแรงเนี่ย ฟาดเปรี้ยงเข้าไปที่รังผึ้ง
ฟาดรังผึ้งให้มันตกลงไปเหรอคะ
ใช่ครับ ตกลงไปกลางวงฝูงลิงเลย
โอ้โห คิดได้ยังไงเนี่ย แล้วผลเป็นไงคะ
โกลาหลสิครับ ผึ้งแตกรังเป็นหมื่นๆเลย พุ่งเข้ารุมต่อยฝูงลิงแบบบ้าคลั่งมาก เสียงลิงร้องระงมไปหมด
แล้วฟางยุนไม่โดนต่อยเหรอคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะทักษะความต้านทานของผิวหนังที่อัปเกรดมาไงครับ เหล็กในผึ้งทำอะไรไม่ได้
อ๋อ จริงด้วย ทักษะที่เพิ่งอัพไปนี่เองช่วยได้พอดีเลย ฉลาดมาก
ฝูงลิงก็แตกฮือหนีตายกันจ้าละวันเลยครับ ทีนี้ฟางหยุนก็สบายละ เขาไปเจอไอ้ลิงตัวผู้ตัวแรกที่หาเรื่องก่อนเพื่อน ตกจากต้นไม้เพราะโดนผึ้งรุม
ค่ะ ก็เลย
แล้วก่อนไปเขายังคิดไว้ด้วยนะว่าเดี๋ยวจะกลับมาดูรังผึ้งนี่อีกทีเผื่อมีน้ำผึ้งให้กิน
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ จากการเจอหมาจิ้งจอกล้อมหน้าถ้ำสู่การล่าเซเบิลจนได้วิวัฒนาการ แล้วมาปิดท้ายด้วยการใช้ไหวพริบ เอารังผึ้งมาปราบฝูงลิงเนี่ย การเดินทางของฟางยุนนี่มันโชว์ให้เห็นการปรับตัวจริง ๆ นะคะ
จริงครับ การเอาชีวิตรอดในโลกแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องพละกำลังอย่างเดียวเลย ต้องมีสัญชาตญาณ มีความอดทน แล้วก็ การใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัวนี้สำคัญมาก
ค่ะ อย่างเรื่องรังผึ้งนี่คือตัวอย่างชัดเลย ใครจะคิดว่ามันจะกลายเป็นอาวุธพลิกเกมได้
นั่นสิครับ มันทำให้เราคิดต่อไปได้อีกนะ ว่าสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เนี่ยเขามีกลยุทธ์ หรือใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัวในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึง หรือไม่เคยนึกภาพออกเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงบ้าง